โอ้โห โอ้ยตอนนี้เกาะมันขึ้นมาทุกคน <laughs> เกาะมันขึ้นมาว่ะมันทำให้ผมนี่ แน่นๆขึ้นไปอีก ดันตัวผมอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะทุกคนในสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านม่วง บ้านม่วงนั่นแหละมันชื่อม่วงเฉยๆนะครับ เขาเรียกว่าม่วงอำเภอม่วงนะครับน่าเห็นไหมอำเภอบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วไปขี่รถเล่น ไปต่อนั่นแหละไม่ได้ขี่รถเล่นหรอกไป ตั้งใจไป R6 เรานะครับวันนี้ก็เอาออกมาลั่นในรอบ กี่วันเดือนปีก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้ขี่รถประมาณ 3-4 วัน โอ้ลั่นเจงลั่นเจง ลั่นเจง มันเป็นบ้านแถวเนี้ยมันไอ้นี่ไงมันก็เลยกล้องนะครับ มันกล้องแบบกลางวาน มันเป็นบ้านที่แบบเป็น ซอยแคบๆอะ นั่นแหละทุกคนประมาณนั้น ทีแรกผมว่าจะพาคุณผู้ชมไปไกลแต่ คิดไปคิดมาไม่ไปดีกว่า เอาใกล้ๆนี่แหละทุกคน เดี๋ยว เนี่ยว่าจะพาขับรถเล่นสว่างบ้านเลี้ยวขวาไปแต่ไปคำตะกร้าดีกว่า มันมืดแล้วเนาะเดี๋ยวผมกลับค่ำอันตรายอีก คำตะกร้านี่ก็มืดนะทุกคนไปถึงนี่ก็ไกลเติบนะ <laughs> ไม่ใช่ใกล้เด้อ เนี่ยถ้าไปขวานี่ไปสว่างแดนดินเลยนะผมไม่ไปหรอกเดี๋ยววันหน้าแล้วกันถ้าผมออกไว วันไหนที่ผมออกช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวได้ไปแน่นอนนะครับสว่าง มีสาวสวยนะครับ <laughs> โอ้ ไปแค่คำตะกร้าพอนะวันนี้ คือผมมีอะไรจะบอกทุกคน ในช่องผมอ่ะผมลงคลิปขับรถไปใช่ไหม แล้วทีนี้มันมีแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ น่าจะเป็น คนที่ไม่ได้หัวใจ biker เนาะเขาคงไม่รู้แหละ เขาถามว่าเขาคอมเมนต์นะเขาถามว่า ขับรถเนี่ยจะลากรอบทำไมเสียงเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนเกียร์ตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่เปลี่ยน <laughs> เขาก็น่าจะไม่เข้าใจแล้วมั้งว่ารถเรามันลดรอบเนาะ ยามาฮ่า R6 เป็นรถที่รอบสูงมากแทบจะ สูง ก็ยังมี ZX25 นะครับที่สูงกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละ เป็นรถที่รอบสูงมันก็ต้องลากรอบเลย Let's go let's go ไปคำตะกร้ากันนะทุกคน ระยะทางกี่กิโลเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะไปอย่างเดียว ไปได้30 กิโลเลยว่ะทุกคนคำตะกร้า ผมต้องขับไปในทางแบบนี้30 กิโล แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมืดก่อนหรือเปล่านะรีบไปดีกว่า น้ำมันเราเต็มถังแล้วไม่ต้องกลัวอะไร <laughs> กลัวอย่างเดียวนะครับ โอ้หลังผมเปิดทุกคน หลังผมเปิดว่ะ หลังเปิดไม่ได้นะเห็นชุดเกราะเลยนะ เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราไปเตรียมซ้อมรบอะไร <laughs> ชุดเกราะผมโคตรได้เนี่ย โคตรเท่อะ ผม คืออย่างนี้ทุกคน R6 เนี่ยมันเป็นรถลากรอบใช่ไหม ผมนะทึ่งอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้นะ ตั้งแต่ผมทึ่งตั้งแต่ ZX25R แล้วZX25R เนี่ยมันเป็นรถลากรอบใช่ไหมรอบสูงมาก แต่ เวลาเราลากรอบสูงๆเวลา 14,000 12,000 อย่างเงี้ย มันก็จะสั่นที่แฮนด์เนี่ยมันจะสั่นจนแบบมือชาเลยถ้าเกิดเราลากนานๆ ทีนี้ บางรุ่นนะครับบางรุ่นแต่ ZX25R ก็สั่นแต่นิดนึง แต่ผมทึ่งกับ R6 ตั้งแต่ผมมาจับ R6 เนี่ยมันไม่สั่นเลยนะครับ แฮนด์เนี่ยต่อให้เราลากรอบสูงแค่ไหนมันก็ไม่สั่นมันเป็นอะไรที่เขาออกแบบมาได้ ลงตัวมากผม ชอบจริงอันนี้นะ ส่วนตัวอันนี้เล่าให้ฟังนะครับคนเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจหรอก คนไม่ค่อยใส่ใจในส่วนนี้นะครับเพราะว่า ขับเท่าไหร่ก็ขับไปใช่ไหมไม่ได้สนใจว่าแฮนด์เนี่ย มันจะสั่นหรือว่ามันจะอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคนก็ไม่สนใจ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่สนใจนะเพราะว่าถ้าเกิดเราขับไปแล้วแฮนด์มันสั่นเนี่ย มันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะอาการมันก็ มันมือชาได้นะทุกคนถ้าขับทางไกลอ่ะ ผมเป็นคนที่ขับรถทางไกลบ่อย จริงๆก็ทุกครั้งนั่นแหละที่ผมออกมาอย่างเช่นมาในครั้งเนี้ยนะผมก็ขับ100 กว่าโลเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ว่า ขับ5 โล 10 โลนะทุกคนผมขับไปถ่ายคลิปแต่ละทีนี่100 โลอัพเลยนะ เนี่ยอย่างมาตรงนี้วันนี้เนี่ยก็ขับมาเนี่ยเกือบ100 โลแล้วเนี่ย ไม่ได้มีธุระอะไรหรอกแต่ว่าอยากขับรถเล่น แต่ขับทีนี่ก็ไกลเติบนะครับ100 โลเลย ถามว่าผมว่างไหมผมก็ว่างแหละช่วงเวลาแบบนี้ผมว่างนะครับ ชวนได้นะใครที่อยู่แถวสกลบึงกาฬเนี่ย หาไปขับรถเล่นกันได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบไปแบบนั่งคุยอะไรกันหรอกผมชอบเน้นซิ่งมากกว่า คือเวลาที่ผมไปอยู่กับกลุ่ม เขาเนี่ยเขาก็จะชอบไปนั่งคุยกันใช่ไหมล่ะ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบเนี้ยซิ่งแบบเนี้ย ไม่ต้องไปเน้นคุยนะเน้นซิ่ง ไปกัน เฮ้ยหมา ให้มันตัดหน้าเมื่อกี้ได้แย่เลยนะ โอ้ยผมได้ยินแต่เสียงลมทุกคน ขับเร็ว ขับเร็วได้ยินแต่เสียงลมอ่ะ โอ้ขับเร็วไม่ดีทุกคน ได้ยินแต่เสียงลม หมวกกันน็อกไม่กันลมนะต้องขออภัยด้วย โอ้ ซัดแรง ไงทุกคนเป็นไง โอ้ย เหยียบอะไรวะ ซัดแรงไป โอ้ยเกือบ200ถนนโคตรดีทุกคน ถนนดีมากว่ะ โอ้โห กูทำอะไรเนี่ย อันตรายนะเขตชุมชน อย่าขับเร็ว ทางเขาทำใหม่มั้งเนี่ยโคตรดีเลย โอ้โห แล้วดูทาง เนี่ยรถซีซีสูงนะทุกคนมันเป็นอะไรที่ ขับ บิดคันเร่งอ่ะแป๊บเดียวแบบหมดถนนแล้วนะ เมื่อกี้ถนนโคตรยาวเลยอ่ะผมเปิดแป๊บเดียวไม่ถึง10 วิมั้งหมดแล้วถนน ถ้าเป็นตัวซีซีต่ำนี่คือแบบ ลากยาวกว่านี้นะครับ เอากระเป๋าก็ปลิวดีมากอ่ะขับเร็วไง เราขับช้ามันก็คงไม่ปลิวหรอกเนาะ โอ้ ตรงนี้ทางเริ่มไม่ดีแล้วทุกคน หมวกกันน็อกก็ ล็อกไม่แน่นนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน มันก็ไหลเอาเราก็จัดระเบียบมันไปเรื่อยๆนะครับระหว่างทาง โอ้ทางไม่ดีว่ะ อีก16 กิโลนะครับถึงคำตะกร้า โอ้ เจ็บมือว่ะทุกคนตอนนี้เจ็บมือมาก นี่ผมไม่ได้กำคันเร่งแรงเลยนะ ผมกำมือแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย มันปวดมือจริงทุกคน <laughs> โอ้ย เจ็บมือ รถก็ยิงท่อโคตรดีอ่ะ โอ้ทางอย่างนี้ก็ยังขี่200เนาะ ผมละงงตัวเองจริงๆงงกับตัวเองมากนะครับ <laughs> ทางอย่างนี้วิ่งไป200ได้ไงมันเนี่ย ถนนก็ไม่ดีเป็นคลื่น แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมทุกคน มันเป็นร่องด้วยถนนอ่ะ โคตรแย่เสี่ยง อันตราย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 โอ้สาวนะทุกคนสาวน้อยอันนี้ก็สาวใหญ่ แต่ก็มีแต่สาวนะมีคนหนึ่งก็คอมเมนต์ในช่องผมนะบอกว่าช่วงนี้มีแต่คลิปสาวนะก็ทำยังไงได้ครับขับไปมันก็เจอสาวเนาะ ใช่ไหมล่ะเนี่ยขับไปอย่างเงี้ยก็เจอคนเจอสาวอะไรไปเรื่อยเนาะ มันขับไม่เบรกเลยนะมันจะรีดออกอย่างเดียวเลย แล้วก็ชน โหเสียงลมแรงมากทุกคน อันนี้ขอไปจริงๆนะ เดี๋ยวไว้ผมแบบ เดี๋ยวอัปเกรดใหม่ในอนาคตแล้วกัน ตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้เนาะ เสียงลมแบบโคตรดังเลย ผมรู้ว่าเสียงลมในไมค์ต้องดังแน่ๆเพราะว่า แม้กระทั่งในหมวกผมเนี่ยตอนนี้ผมยังหนวกหูเสียงลมตัวเองเลย เนี่ยต้องเอาไว้อย่างเงี้ย มันก็ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยว มันน่าจะอยู่ที่หมวกนะครับ คิดว่านะ เอาละตอนนี้เราจะถึงคำตะกร้าแล้วนะครับ เดินทางมา เป็นระยะเวลานาน จริงๆถ้ามาถนนเส้นนี้เนี่ย โห ไกลเลยเอาเรื่องเลยนะ ผมไม่ค่อยมานะผม นั่นแหละ เสียงดังไว้นะต้องขออภัยด้วยที่จริงก็ไม่ดังหรอก แต่เผอิญ เวลาที่ชุมชนอย่างเงี้ยมันเป็นบ้านอาคารล้อมรอบใช่ไหมล่ะมันก็เลยก้องไง เสียงก้องมันเลยเหมือนเสียงรถผมดัง โอ้ยโอ้ย โหทางอย่างแย่นะ3 กิโลทุกคนอีก3 กิโลจะถึงแล้ว ผมจะตัดคลิปนี้จบที่คำตะกร้านะแล้วผมจะต่อคลิปใหม่ ล้อไม่ลอยนะครับ R6 แต่เกียร์1เกียร์2เนี่ยลอยอยู่ เกียร์1เนี่ยลอย เปิดลอยเลยนะครับแต่ว่าเกียร์2ต้องดีดคลัตช์นิดนึง ส่วนเกียร์3เกียร์4ไม่ขึ้นนะผมลองแล้ว หรือคนอื่นอาจจะไปทำแล้วมันขึ้นอันนี้ผมไม่รู้เขาอาจจะเป็นความสามารถของเขานะ ส่วนผมมันได้แค่1-2แต่ถ้าทุกคนอยากให้ผมยกล้อให้ดูก็ กดไลค์กดแชร์กด sub คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวให้ถึง 10,000 sub เดี๋ยวผมจะยกล้อให้ดู แค่นั้นแหละ จริงๆขับธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องยกล้อหรอก มันอันตรายนะครับยกล้อ อ๋อ มีบ้านมีอะไรด้วย แต่ไม่ใช่เป้าหมายของเรานะเป้าหมายของเราคือไปข้างหน้า ขึ้น130คือเสียงลมโคตรแรงเลย ฉะนั้นเราจะขับแค่100เดียว เดี๋ยวไปปตท.คำตะกร้าดีกว่าทุกคน ไอ้ตรงขาออกอ่ะขาออกไอ้ตรงนั้นอ่ะ โอ้เสื้อผมเปิด เดี๋ยวซ้ายนะครับทุกคน Let's go let's go อ๋อได้จอดปั๊มข้างหน้าแล้ว โอ้ยังดึงอ่ะ จอดนี่แหละเอามันห่างไกลผู้คนนิดนึงแล้ว ไปห้องน้ำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อคลิปใหม่แล้วกันนะครับว่าจบคลิปนี้แล้วกันเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง MIN LAMBO ด้วยนะครับ ไว้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้โหผมโคตรร้อนเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม อันนี้เป็นกาดนะ กาดเข่า ก็นั่นแหละจะใหญ่ๆนิดนึง ถุงมือถอดเอาไว้นะ ไปแล้วครับผม